วันนี้ อ่ะสวัสดีทุกท่านนะฮะ <laughs> docหนังมารีวิวเรื่องเล่นใหญ่ใจเกินร้อยหรือว่า Special Actor เป็นหนังญี่ปุ่น เรื่องย่อเรื่องย่อ
เรื่องย่อจริงๆมันก็เป็นเรื่องของเด็กหนุ่มคนหนึ่งแล้วกัน ที่มีโรคประจำตัวเป็นอาการผิดปกติทางกล้ามเนื้อที่เมื่อ ตื่นเต้นหรือ
กดดัน
ตกใจก็จะเป็นลมแต่เหมือนจะมีความฝันว่าอยากเป็นนักแสดง แต่ก็สุดท้ายก็ไม่ประสบความสำเร็จ แล้ววันหนึ่งก็ไปเจอกับน้องชายตัวเอง ที่พาไปสมัครบริษัทที่ชื่อว่า Special Actor ซึ่งเป็นบริษัทที่รับจ้างแสดงในชีวิตจริง ก็คือหานักแสดงกลุ่มหนึ่งแล้วกันไปเซตสถานการณ์เพื่อที่จะโน้มน้าวหรือชักจูงใจลูกค้า ให้ทำตามอย่างที่ลูกค้าอีกคนต้องการอะไรประมาณนี้นะเออแล้วก็เป็นการปรับตัวที่พระเอกเนี่ยต้องเผชิญกับโลกนี้ด้วยแล้วก็ต้องเอ่อทำงานด้วยเพื่อจะตามความฝันด้วยแล้วก็หาเลี้ยงชีพให้ได้ด้วยอะไรเงี้ย
เราคิดว่าประเทศญี่ปุ่นมันมี อาชีพแปลกๆเยอะ ซึ่งในไทยมันก็มีคนเล่นละครใบ้คนเล่นที่ไปแสดงละครเพื่อแต่มันไม่ได้ใหญ่ขนาดประเทศเป็นอุตสาหกรรมเหมือนประเทศญี่ปุ่นนี่ ดังนั้นถ้าบอกว่าหนังเรื่องนี้ เราบอกว่าเป็นหนังอาชีพเรื่องนึง แต่อาชีพนี้ก็คือเป็นนักแสดงในชีวิตประจำวัน
คือญี่ปุ่นเนี่ยมีอาชีพอะไรก็จะมาทำหนังจะมาทำการ์ตูนได้หมดอ่ะไออาชีพนี้เนี่ยผมเหมือนจะเคยเห็นพอวันนี้มันเล่าเรื่องคนทำงานด้านนี้อะไรเงี้ยเออมันมันน่าสนใจพอสมควร
เรื่องนี้มันมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นอีกในเนื้อเรื่องอ่ะมันพูดถึงว่า วันหนึ่งเนี่ยมันมีลูกค้ามาจ้างให้ไปเปิดโปงลัทธิลัทธิหนึ่งที่เหมือนกับพยายามจะฉ้อโกงญาติญาติของลูกค้าคนนี้พอบริษัทนี้ตกลงรับงานเนี่ยก็เลยต้องส่งคนหรือทีมงานของตัวเองนักแสดงตัวเองเนี่ยเข้าไปแฝงตัวในลัทธิเพื่อจะเปิดโปงให้พวกนี้เป็นพวกหลอกลวงต้มตุ๋นความสนุกมาเลยพัฒนาขึ้นมาอีกจากการที่เราเห็นอาชีพแปลกๆอาชีพหนึ่งอ่ะ
อืม
มันกลายเป็นเออมันมีความซับซ้อนมากกว่านั้นมันมีความลุ้นระทึกมากกว่านั้นว่าภารกิจแล้วกันสิ่งที่เรียกว่าการเปิดโปงครั้งใหญ่ของ
อ่า
ทีมงานทีมนี้มันจะทำสำเร็จหรือเปล่าไอ้นี่คือส่วนที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันมีความน่าสนใจมากกว่าเออมีอาชีพแปลกๆอาชีพหนึ่งให้เราดูแล้วนะซึ่งก็น่าสนใจมากพอแล้วนะ
อืม อ่า
แต่ก็ยังมีภารกิจที่ลุ้นระทึกได้ระดับหนึ่งด้วยก็ถือว่า
อืม
ทำออกมาได้ สนุกมาก
เออก็ยอมกับหนังเรื่องนี้การคิดพล็อตที่มีความซับซ้อนขนาดนี้เนาะ
อย่างมากในชีวิตจริงประจำวันของเรา กูก็คุ้นแค่ว่าเพื่อนอยากเลิกกับคนนี้ก็ให้คนนี้ไปทำเป็นพี่ชายมาเดินด้วยอะไรก็แค่นั้นแต่นี่คือ โอ้โหต้องเป็นภารกิจต้องมี mission ต้องแบบว่าและ mission ก็ไม่พอตัวเอกมีโรคประจำตัว
มันเขียนบทได้ประหลาดไงเออชอบชอบ
จริงๆหนังเรื่องนี้มาโดดเด่นที่การ set up ให้เราเชื่อถือเรามองว่าเออถ้าอะไรก็ตามที่มันนะ set up มาให้เราเชื่อได้ว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้มีอยู่จริงอ่ะ เราก็ยอมรับหนังเรื่องนี้ได้แล้ว ส่วนเนี้ยรู้สึกว่าหนังมันทำได้ดีมากที่จะทำให้เรารู้จัก อาชีพนี้ขึ้นมาเลยจากศูนย์เลยนะเราสามารถเข้าใจได้ถึงระบบการทำงานของเขามีใครเกี่ยวข้องบ้างแต่ละคนมีหน้าที่อย่างไร แล้วทำงานยังไงคือหนังให้รายละเอียดเรื่องนี้เยอะมากจนที่เราสามารถเข้าใจได้ว่าทุกอย่างมันคืออะไรและทีนี้เราก็ไปตามเรื่องอื่นต่อได้เมื่อเราเข้าใจพื้นฐานของบริษัทนี้แล้วทีนี้มันก็คือเหมือนขั้นกว่าอีกเมื่อมันมีอุปสรรคทั้งปัญหาส่วนตัวทั้งปัญหาจากสิ่งแวดล้อมตัวพระเอกเนี่ยคือพอมันมี ความซับซ้อนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้หนังมันดูลุ้นสนุกมากขึ้นว่าตกลงแล้วไอ้ปัญหาที่มันมีอยู่ปัญหาส่วนตัวปัญหาโรคประจำตัวของเขาเนี่ยจะเป็นอุปสรรคกับอาชีพนี้ไหมเพราะอย่างที่บอกว่าอาชีพเนี้ย มันคือการไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาข้างหน้าเลยไงการไปเจอกับสภาวะจริงการไปเจอคนจริงๆไม่มีการเตรียมคือทุกอย่างสดหมดแล้วก็มีการตอบสนองกันแบบทันควันคิดแก้ปัญหากันแบบเฉพาะหน้าเรื่องราวพวกนี้มันเลยทำให้เราสนุกว่าเออมันมีความขัดแย้งกันระหว่างเนื้อเรื่องกับบุคลิกตัวละครถ้ามองว่าความซับซ้อนก็ถือว่าทำได้ดีแล้วกันกับการเล่น
อืม
การเปิดเผยข้อมูลหรือการพยายามจะหักมุมหักแล้วหักอีกซึ่งมันก็ไม่ได้แบบว่าหักจนเราแบบรับไม่ได้นะมันเป็นมุกหักมุมที่โอเคอ่ะยิ้มเลยนะยิ้มได้เลยอ่ะแล้วก็มองว่าเออมันทำได้น่าเชื่อถือในการหักมุมแต่ละครั้งด้วยว่าเนื้อเรื่องมันพาไปถึงจุดนั้นได้เราไม่รู้สึกว่าเหมือนแกล้งคนดูหรือแบบอยากจะแบบแค่กระชากใจคนดูแต่เนื้อเรื่องมันพาไปถึงจุดนั้นได้อย่างมีเหตุผลเราเลยรู้สึกว่าการหักมุมแต่ละครั้งเลยกลายเป็นจุดสนุกกลายเป็นจุดที่เรายิ้มอาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์มากแต่กลายเป็นแบบเออเจ๋งว่ะอะไรประมาณนี้มากกว่า
อืม อืม ผู้กำกับคนนี้เป็นผู้กำกับคนเดียวกับวันคัทถือว่าฟอร์มดีไหมกับเรื่องนี้ใช้ได้ไหม
คือตอนแรกพอเราหาข้อมูลดูตัวอย่างหนังอ่ะเราก็กลัวนะว่ามันจะเล่นเรื่องราวของคนเบื้องหลัง เหมือนที่วันคัทเป็น
อ่า
แต่พอไปดูแล้วอ้าวเฮ้ยไม่ใช่ว่ะแต่เขาก็ยังเอาจุดเด่นของเขาก็คือการหลงไหลในคนทำงานด้านเนี้ยด้านสื่อด้านภาพยนตร์เนี่ย
ด้านการ ด้าน ด้านการแสดง
ถูกต้อง เขาเอาเรื่องราวเหล่านี้มาใช้ต่อ เออมาใช้ต่อในวงการอื่นน่ะ
เออ
เออแล้วเรารู้สึกว่าเออนี่แหละคือความฉลาดที่เขาดัดแปลงเรื่องราวที่เขาเหมือนเขาโปรดปรานมากนะคิดว่านะอย่างที่บอกว่าวันคัทเนี่ยมันแทบจะยกย่องคนทำงานแล้วอ่ะมันยกย่องคนที่อยู่เบื้องหลังคนที่แทบจะไม่ได้มีใครมองเห็นเวลาเราดูหนังแล้วเราคนพวกนี้เราคือไม่รู้จักอ่ะ
อืม
นั่งดูเครดิตยังไม่ดูอ่ะยาวแต่
อืม
คุณนำเสนอเรื่องคนเหล่านี้ที่เขามีความรักมีความลุ่มหลงต่องานตัวเอง เขาทำจนประสบความสำเร็จแล้วเราก็ชื่นชมกับสิ่งที่หนังมันนำเสนอในวันคัทในตัวอย่างของหนังเรื่องนี้คือตัวอย่างมันสั้นมากตัวอย่างมันแบบเหมือนจะเป็น teaser อะจนเราไม่รู้ว่าเออเนื้อเรื่องจริงๆมันคืออะไรแต่เรารู้สึกได้ว่าเออมันเป็นเรื่องของคนที่
อืม
หากินด้วยการแสดงซึ่งมันก็มีความคล้ายคลึงกับวันคัทมากแต่หนังมันกลายเป็นการต่อยอดคือเอาอาชีพที่เรา
อืม
มองว่าเออมันเคยนำเสนอมาแล้วเนี่ยมาพลิกแพลงมาดัดแปลงให้เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่มีพื้นฐานเดียวกันแต่สามารถมีเนื้อเรื่องที่แตกต่างกันและมีความสนุกในตัวมันเองได้มากขึ้นเป็นโลกที่แปลกใหม่กว่าเดิมด้วยซ้ำไปก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะกับการที่เรามีภาพจำพูดง่ายๆจากผู้กำกับคนนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาสามารถพลิกแพลงหรือต่อยอดหรือมีไอเดียใหม่ๆที่มานำเสนอเราได้เพิ่มเติมก็ถือว่าเป็นการต่อยอดที่ดีมาก
ก็เป็นหนังที่เขามีลายเส้น
คือ
ค่อนข้างชัดเจนหนังก็ดูออกเลยว่าเฮ้ยมันต้องพุ่มกับคนนี้แหละถ้าดูหนังไม่ดูชื่อพุ่มกับก็มันมีความคล้ายพุ่มกับคนนี้ลายเส้นชัดเจนเนาะแต่ถ้าบอกว่ามันบูชาคนแล้วให้เกียรติคนเบื้องหลังอะหรือเบื้องหน้า เรื่องนี้ความชัดเจนของการ บูชาอาชีพนักแสดงเนี่ยแม้กระทั่งตัวประกอบเล็กๆ detail เล็กๆอ่ะมันให้ความสำคัญรายละเอียดทุกคนได้โซโล่หมดเลยนะคือมันมีโอกาสแล้วมันปล่อยบทได้แบบ
อืม
เป็นภาพจำของทุกตัวละครที่โผล่เข้ามา
เขาเรียกว่าอะไรวัตถุดิบ มันดีด้วยนะเรื่องนี้แม้กระทั่งวันคัทมันเป็นเรื่อง original สำหรับคนทำงานด้านสื่อมันก็เล่าได้อย่างน่าสนใจแล้วอันนี้มันเป็นเรื่องใหม่เป็นอาชีพที่เราไม่เคยเห็นใครเอามาทำเอามาเล่าพอมันเอามาเล่าปุ๊บมันก็เล่าได้ดีเลยอะ
คือเรามองว่าอาชีพวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษอะอาชีพที่เขาเซตมาในหนังมันอาจจะอาจจะมีความเกินจริงบ้างบางอย่างหรือเพิ่มเติมเพื่อความสนุกแต่ในมุมมองเราคืออาชีพวันนี้คืออะไรอะก็คือไปตามสตูดิโอไปนั่งตบมือ ไปนั่งหัวเราะก็มองว่าเออชีวิตคงจะไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นขนาดนั้นมันเป็นเรื่องที่ราวที่หาความสนุกยากอะแต่เขาทำได้เขาสามารถสร้างสรรค์เรื่องราวที่เอาอาชีพมาเป็นองค์ประกอบสร้างสรรค์เรื่องราวเพิ่มเติมเข้าไปให้อาชีพเหล่านี้
เออ เออ อืม
ดูน่าโคตรน่าสนใจเลยมันก็เหมือนวันคัทนะคือคนอยู่เบื้องหลังอ่ะคือถ้าคนไม่เคยทำงานเบื้องหลังก็จะไม่รู้ว่าชีวิตเขาตื่นเต้นขนาดนั้น การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเยอะขนาดนั้นการที่ต้องต้องเอาตัวรอดการที่ต้องแบบทำหนังให้สำเร็จเรื่องนึงมันยากขนาดไหนเลยคราวนี้
อ่า
Special Actor เนี่ยมุมมองของหลายๆคนแล้วกันที่มองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่น่าจะเป็นเรื่องได้อะแต่ว่ากลายเป็นว่าเออเขามีเรื่องราวที่น่าติดตามมากๆเขาสามารถสร้างสถานการณ์ที่สนุกสนานน่าลุ้นระทึกได้ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องได้ก็ถือว่าถือว่าเจ๋งมาก
ชอบนักแสดง actor คนไหนบ้างไหม
มองว่าจริงๆเขาสร้างสรรค์ตัวละครได้น่าจำหมดเลยนะ
เออมันอาจจะเป็นเพราะตามชื่อเรื่องอ่ะคือเพราะว่าแต่ละตัวมึงเล่นใหญ่จนมึงมีซีนทุกคนเลยมึงเล่นใหญ่กันหมด
ใช่ด้วย character เลยนะสร้างสรรค์มาได้อย่างน่าจดจำนะคือไม่ใช่ว่าบางคนคือไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์รูปร่างหน้าตานะที่แปลกที่แหวกแนวจนเราจำได้คือแต่ทุกคนอย่างที่บอกมี scene มีบทที่สามารถทำให้คนดูจำได้ว่าเขาเป็นใคร คือเขามี moment ของตัวเองอ่ะที่ทำให้คนจำได้ว่าอ๋ออีเจคนนี้คือใคร ไอ้หนุ่มเซอร์คนนี้คือใคร
อืม
ไอ้
อืม
คนเขียนบทเจ้าปัญหานี่คือใคร ไอ้ผู้กำกับจอมโอเวอร์นี่เป็นใครเจ้าของบริษัทเป็นใครคือทุกคนมี
อืม
moment ของตัวเองหมดแล้วก็นอกจากบุคลิกที่เขา present ผ่านรูปร่างหน้าตาแล้วอ่ะเขาก็ยังมี เนื้อเรื่องของตัวเองถึงจะไม่เยอะมากแต่ทำให้คนดูจำได้แต่ละคนด้วยนะถือว่าเป็นการสร้างสรรค์บุคลิกที่เจ๋งมากเหมือนกัน
เราอยากเห็นหนังไทยที่คิดเรื่องแบบฉลาดแบบเนี้ยมันหาดูยากอ่ะ
พอพูดมาแบบนี้เนี่ยผมก็คิดเหมือนกันว่าคือบ้านเราไม่ได้มีอาชีพที่ พิสดารหลากหลายและก็ชวนให้ฉงนใจว่าโอ้โหมันมีด้วยเหรอวะเราเลยอาจจะนึกว่าแบบวัตถุดิบบางอย่างมันอาจจะไม่มีแบบเขาอะไรเงี้ยเราคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของของอาชีพบ้านเขาหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดพูดแบบนี้ผมว่าประเทศไทยทำได้ว่ะ เล่าเรื่องแก๊งต้มตุ๋นนะบ้านเราแม่งเยอะมากเลยนะ <laughs> ปลอมเป็นแก๊งต้มตุ๋นแล้วหลอกเนียนๆอะไรเงี้ยคือบ้านเราแก๊งต้มตุ๋นเยอะมากหลังๆเริ่มเยอะขึ้นทุกวัน ไอ้เล่นใหญ่เนี่ยบ้านเราต้องเล่าเรื่องแก๊งต้มตุ๋นเลยเออน่าน่าสนใจถ้าหนังไทยมีอะไรอย่างเงี้ย
ยังมองว่าเป็นเรื่องของมุมมองนะเขามองหาความสนุกได้จากอาชีพอ่ะเขาเห็นจุดเด่นของอาชีพพวกนี้พูดง่ายๆว่าถ้าเราไปเห็นอาชีพนี้ในญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะรู้สึกธรรมดา เราเจอคนที่รับจ้างร้องไห้ในงานศพเราก็จะรู้สึกเอออาชีพไม่มีอะไรมั้งวันๆก็แค่
อืม เออก็ไปนั่งร้องไห้
รับงานมาไปยืนร้องไห้อยู่หน้างานศพ ไปปรบมือในเกมโชว์ชีวิตคงไม่มีอะไรหรอกยังมองว่ามันเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เรื่องของ detail อ่ะ พอเขามีมุมมองที่เขาสามารถสร้างสรรค์เติมเต็มอาชีพที่เรารู้สึกธรรมดาธรรมดาได้เนี่ยก็หลุดเลยกลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจขึ้นมาได้เลยยังมองว่าถ้าเขา ไปมองอาชีพอื่นน่ะเขาก็ทำให้สนุกได้ให้อาชีพประหลาดแค่ไหนก็ทำสนุกได้ อย่ามองอย่างนั้นเลยนะมันคือการสร้างสรรค์เนื้อเรื่องเข้าไปเสริมไงว่าเขาจะเอาอาชีพนั้นน่ะมาเล่นยังไงมาใช้ประโยชน์ยังไงกับเนื้อเรื่องของเขามากกว่า
คนไทยเนี่ยมีอาชีพประหลาดเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ไม่ได้สรรหาแต่งเรื่องที่มันเล่าแบบ เชิงเชิดชูแล้วเชิงสนุกสนานนะแต่พอเป็นอาชีพปุ๊บอะมันจะเล่าในเชิงเศร้าอาชีพทุกอาชีพในญี่ปุ่นมันทำเป็นหนังที่สนุกได้ทุกเรื่อง
เขาเป็นเจ้าแห่งการสร้าง story
เออ
ต้องพูดอย่างนั้นอ่ะ เอาง่ายๆนะขนมชิ้นหนึ่งอ่ะเขายังเล่าให้มัน
เออ
เป็นของวิเศษได้อ่ะเออ
ยิ่งใหญ่อะยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
แค่นั้นเลยจริงๆมันเป็นความสามารถของประเทศเขานะจริงๆคือฝรั่งเทียบไม่ได้อ่ะคือไอเดียสร้างสรรค์พวกนี้บางทีอย่างที่เราเห็นในโลกการ์ตูนโลกแอนิเมชันโลกมังงะ
เออ เออ
คือเขาสามารถที่จะคิดเรื่องราวแปลกๆจากสิ่งที่เขาเห็นหรือชีวิตประจำวันของเขาที่ทุกคนมองว่าเออไม่น่าจะมีอะไรมั้งชีวิตคนเด็กเจ้าปัญหาคนนึงเด็กกวนตีนคนนึงก็ยังกลายเป็นชินจังได้อะไรเงี้ยเด็กที่แบบบ้าบอคอแตกขนาดนั้นยังกลายเป็นการ์ตูนดังได้
เออ
ซึ่งเรื่องราวพวกนี้มันเป็นความเฉพาะทางเหมือนกันนะที่จะมองว่าความเป็นญี่ปุ่นมันส่งเสริมให้เรื่องราวเหล่านี้มันมีความโดดเด่นของตัวมันเองมากกว่าเขาสามารถที่จะ สอดแทรกเรื่องราวแนวความคิดความเป็นคนญี่ปุ่นด้วยนะ สภาพสังคมของเขาเรื่องราวต่างๆที่มันเป็นดีเทลของชีวิตคนญี่ปุ่นน่ะเขาสามารถสะท้อนได้จากเรื่องราวเหล่านี้ด้วยเรื่องอาชีพเรื่องความเป็นอยู่เรื่องพี่น้องความสัมพันธ์พ่อแม่เรื่องลัทธิเรื่องความเชื่อทางสังคมวัฒนธรรมต่างๆเหล่านี้ ปัญหาสังคมคือจริงๆเขาจะแยกย่อยรายละเอียดคือเขาก็ใส่ไปเยอะมากจนเรารู้สึกเออคือมันสามารถผูกปมผูกเรื่องราวผูกปัญหา สารพัดเลยนะให้มันอยู่ในเรื่องเดียวกันได้แล้วสามารถดูแล้วไหลลื่นดูไม่รู้สึกว่าไอ้นี่มาได้ยังไงไอ้นี่มันติดขัดไม่มีเหตุผลขนาดนั้นเลยอันนี้ไม่น่าเชื่อถือเราไม่รู้สึกขนาดนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเออหนังมันสามารถพาเราไปได้ดูไหลไปได้ทุกเรื่องราวมันมันมีเหตุมีผลในตัวมันเองในจักรวาลของมันเองอ่ะแล้วเราก็ดูเพลินไปเลย
อย่างหนึ่งที่มันไปทั่วโลกก็คือเรื่องของไลฟ์โค้ชเนาะผู้นำชีวิตผู้นำอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของการสะกดจิตหมู่มันเป็นเรื่องของพอนั่งดูเออเหมือนบ้านเราบางธุรกิจเลยว่ะ
คือมันก็น่าสนใจว่าเอ้ยมันเอาเรื่องนี้มาทำขำได้นะไอ้เรื่องลัทธิการแบบครอบงำไอ้เจ้าลัทธิศาสดาของคนบางกลุ่มมันก็เอามาทำเล่าเรื่องตลกตลกได้นะคือ บางทีแบบในแง่การตีแผ่อย่างหนังไทยหลายๆเรื่องก็เหมือนจะเคยมีนะแต่ของเขามันก็หลากหลายแล้วกันหลากหลาย
คือของญี่ปุ่นมันหลากหลายมากนะเพราะว่าอย่างเรื่องราวลัทธิเนี่ยก็เราก็เห็นในหนังหลายเรื่องนะที่เป็นหนังญี่ปุ่นนะถ้ามาจากการ์ตูนอย่าง
อืม
Twentieth Century Boy เนี่ย
อ่าอ่า
มันก็พูดถึงการมีพวกลัทธิพวกนี้อยู่นะ แต่มุมมองมากกว่ายังมองอยู่นี่เลยว่าสิ่งที่เขานำเสนอมากกว่าการตีแผ่บางอย่างหรือมุมมองเขามองว่าเป็นความตลกหรือมองว่าเป็นเรื่องต้มตุ๋นหลอกลวงการตีแผ่
อืม
เรื่องราวพวกนี้มันเลยเข้าถึงง่ายมากกว่าแค่นั้นเองในความรู้สึกเรานะเราเห็นเบื้องลึกหรือแนวความคิดของคนบางกลุ่มแล้วกันเพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกว่าพวกลัทธิทุกอย่างมันแย่หมดนะบางลัทธิเขาก็มีความคิดที่จะเชิดชูจิตวิญญาณคนให้สูงขึ้นให้ดีขึ้นก็มีเราก็ไม่ได้ว่าแต่มันก็จะมีทีมมีแก๊งที่เป็นพวกหลอกลวงไอ้แบบนี้ที่เราเห็นในหนังเนี่ย
อืม
ซึ่งมุมมองที่หนังนำเสนอก็คือเรื่องราวพวกนี้เป็นเรื่องที่ต้องโดนตีแผ่ต้องโดนแฉซึ่งมันก็ทำให้เราเข้าใจนะทำให้เข้าใจง่ายขึ้นด้วยซ้ำไปด้วยความที่มันเป็นหนังตลกหรืออะไรประมาณเนี้ย คือจริงๆญี่ปุ่นเนี่ยปัญหาเรื่องลัทธิมันมีมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วเราได้ข่าวมา
เออ
อ่าพวกฆ่าตัวตายหมู่พวก อมอะไรนะอมชีลิเกียว
โอมชิโอมชิริเกียวโอมชิริเกียว
เอออะไรพวกเนี้ย
ฆ่าฆ่าหมู่ฆาตกรรมหมู่
เออ
ใช่มัน
เออ
มันเหมือนเป็นปัญหาสังคมของคนญี่ปุ่นด้วยไงส่วนหนึ่งนะและหนังมันก็มาตีแผ่ในรูปแบบเบาสมองด้วยมันก็กำลังดีที่มันเห็นด้านมืดของสังคมเขาด้วยถึงจะไม่ได้มืดถึงที่สุดก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เราได้เห็นอะไรแปลกๆแบบนี้บ้าง
อืม อืม
มันเล่าเรื่องตลกไงเราเลยบอกว่ามันขยี้ในมิติสังคมอ่ะถึงคนบอกว่ามันต้องการอะไรที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอ่ะ มันก็เลยไม่ชัดว่าถ้ามันเล่าแบบดราม่าหรือว่าเล่า แบบในรูปแบบอื่นอ่ะมันก็คงชัดขึ้นแต่ว่าเรา happy กับการเล่าแบบเนี้ยที่จะเขาจะเล่าแบบ comedy เพราะเรื่องเป็นประเด็นอ่ะเอาเข้าจริงๆอ่ะหนังเรื่องนี้สะท้อนสังคมแบบเต็มๆอ่ะ
มันก็เหมือนอารมณ์แซวอ่ะ
ใน comedy enjoy ไหม
มันก็หัวเราะกันดังมากอะคือครั้งแรกเหมือนกักกักกันอยู่อ่ะแต่พอสักพักพอมาแนวนี้เหรอมันก็หัวเราะจัดกันเต็มที่อ่ะ
ตอนแรกคงไม่รู้ว่าหนังมันจะออกมาแนวไหนไงตอนดูเริ่มต้นน่ะมันเอ้ยดราม่าแบบว่ามันก็มีชีวิตนะชีวิตมันก็รันทดน่าดูนะพระเอกเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเออ
เออ
มันก็ตลกอ่ะมันก็เอาอยู่อ่ะความตลกมันก็ตลกแบบตลกหน้าตายตลกสถานการณ์ได้หมดอ่ะตลกเจ็บตัวยังมีอ่ะเออมันก็มันก็ถือว่า
เออ เออ เออ
work นะความเป็น comedy ของมันก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะ ก็ถือว่าเพลินนะ
เอออ่ะให้คะแนนไหมให้ที่
ถือว่าชอบเลยที่รู้สึกว่าเขาสามารถสร้างสรรค์เรื่องราวที่น่าสนใจได้จากอาชีพที่เรามองว่าเราไม่รู้จักแล้วกันแล้วทำได้ดีทำได้สนุก character น่าจดจำยังรู้สึกทึ่งไอเดียที่เขานำเสนอผ่านเรื่องราวของตัวละครเหล่านี้นะก็ถือว่าชอบมากให้ที่ แปดจุดห้า คะแนนครับ
ในฐานะของมันเป็นหนังเอเชียแต่เสนอได้อย่างฉลาดตามสไตล์ของหนังเอเชียก็ให้คะแนนบวกๆมันทำหนังอย่างนี้แหละเราชอบเราสนุกเราคิดว่าเราโอเคเรื่องง่ายๆเนี่ยเราสนับสนุนให้คนไทยคิดพล็อตดีๆอย่างนี้ด้วย ให้อยู่ แปดจุดห้า คะแนน
แปดจุดห้าโอเค สำหรับผมผมรู้สึกว่าขนาดพยายามจะเดาทางเรื่องนี้ก็เดาลำบากตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือแบบเรารู้แค่ว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแสดงเพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วแต่ว่าก็รู้อยู่แล้วว่าเออมันมีอาชีพแบบนี้อยู่แต่มันก็ยังมีมุมไปของมันได้เหมือนผู้กำกับเขาพยายามเล่นอะไรไปเรื่อยๆแล้วแบบว่าเอ้ยมันหาจุดที่ลงตัวเนื้อเรื่องก็ดีทุกอย่างโอเคแล้วแบบว่ามันบันเทิงมากๆจะพูดแบบนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือว่าหนังญี่ปุ่นที่ดูง่ายและดูเพลินมันก็ไม่ได้เยอะในบ้านเราที่มีเข้ามานะหนังตลกเรื่องนี้ดูง่ายและมีฟอร์มที่ลีลาที่ดี ให้ที่แปดคะแนน ฉะนั้นคะแนน doc หนังอยู่ที่ แปดจุดสาม คะแนนสูงนะสูงนะใครที่ชอบก็นั่นแหละลองไปดูได้
ถ้าเราชอบหนังเขาเราก็ลุ้นให้เขาเป็นอมตะเป็นศิลปินให้มันเป็นเหมือนจางอี้หมงให้เป็นเหมือนเคตาโน่ให้เหมือนอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเรื่องที่เขาจะปล่อยออกมาเรื่องต่อไปมันจะเป็นยังไงวะแต่ที่แน่ๆคือสองเรื่องที่ผ่านมามันพิสูจน์แล้วว่า เฮ้ยเจ๋งว่ะชัดเจนอะไรเนี่ยเรื่องที่สามมาเนี่ยอยู่หมัดแน่ก็ลุ้นอยู่
ก็รอดูกันไปหรือว่าเขาจะมีไอเดียอะไรแปลกๆมานำเสนอให้คนดูได้อีก
คือเหมือนรู้แล้วอะว่าสไตล์มันชัดขนาดนี้ถ้าเกิดใครชอบแนวนี้ก็เหมือนบางคนที่ชอบตามโนแลน
อืม ประมาณนั้นอ่ะ
ถ้าถ้าชอบแนวนี้รอเขาแล้วกันคงมีอะไรจี๊ดๆมาให้อีกอะเดี๋ยวมันอาจจะมีอาชีพอย่างอื่นของคนญี่ปุ่นมาอีกก็ได้ไม่รู้ New Wave แบบนี้รอดูแล้วกันคือผู้กำกับคนนี้เรื่องที่แล้วเนี่ยยังมองอยู่ว่ามันแบ่งกันสองข้างชัดเจน ไอ้วันคัทเนี่ย เป็นประเด็นเหมือนกันเพราะว่าถ้าคนที่ไม่เคยมีพื้นฐานหรือไม่ค่อยได้อินกับเรื่องวงการภาพยนตร์วงการบันเทิงอย่างคนดูทั่วไปไม่ enjoy เลยไม่ชอบเลยคือแบบเฮ้ยอะไรแต่คนที่ชอบหรือคนที่ get หรือแบบคนที่ตามพอรู้เรื่องนี้จะ enjoy แบบ enjoy มากแต่เรื่องนี้ไม่เหมือนเรื่องนั้นฮะเรื่องนี้ดูง่ายกว่า One Cut ไม่ได้เฉพาะกลุ่มมากเท่า One Cut ขนาดนั้นเรื่องนี้มันเปิดเรื่องใหม่ของคนทำงานประหลาดประหลาดเพี้ยนๆ
เขาให้ detail ไงเขาให้รายละเอียดของอาชีพมากพอไง One Cut ก็เหมือนกับว่าคุณรู้จักอาชีพนี้อยู่แล้วแล้วก็เริ่มเลยไอ้เรื่องเนี้ย set up ก่อนให้เวลากับการ set up เยอะเลยให้คนดูเข้าใจก่อนว่าพวกนี้คือใครทำอะไรทำอย่างไรเราเลยเข้าใจอาชีพนี้ได้ตั้งแต่เริ่มแรกสามารถตามเนื้อเรื่องต่อจากตรงนั้นได้เลย
คะแนนออกมาอย่างนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็ว่ากันไปถ้าเกิดใครดูแล้วคิดเห็นไงก็มาบอกกันได้ทั้งสองช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube Search ดี โอ ซี Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเราแล้วก็คิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์บอกกันได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาเราอัพคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ดีครับ